สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต TOp สิบ คนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเทศกาลหนังเมืองคานส์ เทศกาลหนังเมืองคานส์ความสวยงามของเหล่าเซเลบริตี้ที่ปรากฏโฉมสง่างามบนพรมแดง คือภาพที่หลายคนเฝ้ารอช่วงเวลานี้ของปีอีกหนึ่งทางนะคะ แฟนของภาพยนตร์ชั้นยอดมีเรื่องใดบ้างที่มีโอกาสฉายที่เทศกาลระดับโลกนี้ และล่าสุดในปีนี้เทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหก ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่างานนี้เหล่าเซเลบริตี้ที่มางานก็จัดเต็มในชุดแบรนด์ดังกันมากมาย ล้นพรมแดนกันเลยทีเดียวจนถูกพูดถึงไปทั่วโลก ซึ่งในคลิปนี้แอดก็จะพามาส่องสิบคนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเทศกาลหนังเมืองคานส์ ส่วนจะมีใครบ้างไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับสิบ คาริน่า อันดับเก้า เจนนี่เดฟ อันดับแปด คริสตันซอง อันดับเจ็ด หนิงหนิง อันดับหก ฮันเดเออร์เซลอันดับห้า แบล็กพิ้งก์ อันดับสี่ ฮยอนจิน อันดับสาม เอสปา อันดับสอง โรเซ่ อันดับหนึ่ง เจนนี่ และนี่ค่ะก็เป็น สิบ คนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเทศกาลหนังเมืองคานส์ พร้อมโมเมนต์สวยๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังเช่นเคยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ